ร้านก๋วยจั๊บเจ้าดังสระบุรี ป้าเป้า ถูกรางวัลที่ 1 ฉลองเป็นเศรษฐีใหม่ แจกก๋วยจั๊บฟรี 2 วัน หลังจากที่กองสลากประกาศผล ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 รางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 949 246 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว ได้แก่หมายเลข 680 169 รางวัลเลขท้าย 3 ตัว ได้แก่หมายเลข 918 261 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ได้แก่หมายเลข 91 ปรากฏว่ามีผู้โชคดีถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 6 ล้านบาท เป็นแม่ค้าร้านก๋วยจั๊บชื่อดัง ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี โดยผู้โชคดีรายดังกล่าวถึงกับดีใจ แจกก๋วยจั๊บฟรี 2 วันด้วยกัน เรียกได้ว่าส่งต่อความสุขให้ผู้อื่น โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า ร้านก๋วยจั๊บป้าเป้า หน้าม.1011 ถนนพิชัยถูกหวยรางวัลที่ 1 6 ล้านบาท ส่วนผู้ใช้ Facebook อีกราย ระบุว่ารางวัลที่ 1 สระบุรีจ้า ร้านก๋วยจั๊บถูกรางวัล แจกฟรี ดีใจกับป้าเป้าด้วย ป้าฝากบอกแจกฟรี 2 วันนะคะ จากนั้นมีผู้คนจำนวนมากเข้ามาแสดงความยินดี กับผู้โชคดีรายดังกล่าว ต่อมาผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังร้านก๋วยจั๊บ ซึ่งตั้งอยู่ริมฟุตบาท หน้าซอยสุขันธี ถนนพิชัย ตำบลปากเพรียว อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี พบป้าเป้า หรือนางบุญมาพวงมาลา อายุ 70 ปี ผู้ถูกรางวัลที่ 1 ทำการแจกก๋วยจั๊บให้กับชาวบ้าน ที่มายืนเข้าแถวรับแจกก๋วยจั๊บเป็นจำนวนมากโดยแจกให้คนละ 1 ถุง และจะทำการแจกก๋วยจั๊บในวันพรุ่งนี้อีก 1 วัน